สวัสดีค่ะ ช่องครอบครัวเอมี้ ที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การดำรงชีวิตของคนไทย ครอบครัวคนไทยที่มีลูกครึ่งที่ต้องมาอยู่กับครอบครัวที่ประเทศฝรั่งเศส ช่องของเราจะ เล่าเรื่องหรือ ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ กิจกรรมของครอบครัวเราอะค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต การเป็นอยู่ ของเราของครอบครัวเอมี่อยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นยังไง วันนี้ก็ถือโอกาสนี้ วันนี้มาส่งท้ายปีเก่าปี 2522 แล้วก็จะมาสวัสดีปีใหม่ ปี 2523 นะคะ ปีที่ผ่านมาก็ปีเราผ่านอะไรเรื่องราวมา เราก็ได้ทำคลิปให้ได้ชมกัน แล้วก็ปีหน้าก็เดี๋ยวเราจะมีอะไรมาให้ชม เรื่อยๆ แต่อาจจะไม่เยอะเหมือนทุกครั้งนะคะค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ ขอให้ เพื่อนๆมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ที่ปีใหม่นะคะ ใครคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สรุปเรื่องราวของครอบครัวเอมี่ที่ฝรั่งเศสในปี 2522 ว่าเราได้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ก็จะสรุปให้ชมแบบสั้นๆนะคะ คือเรื่องแรกเลยก็คือเราได้รับการ์ด 10 ปี การ์ดคือมาดามตรงเนี่ย ได้รับบัตรประชาชนคนต่างด้าว 10 ปีนะคะ ได้ตอนต้นเดือนมกกุมภาค่ะ แล้วก็ เรื่องที่สองก็คือ มาดามตรงทำใบขับขี่ และใบขับขี่ของมาดามตรงเนี่ย จะเป็นผู้ขับขี่ใหม่ 3 ปี ตอนนี้มาดามตรงไม่ได้เป็นผู้ขับขี่ใหม่แล้ว เป็นผู้ขับขี่ปกตินะคะ เพราะผ่านมา 3 ปี ทำใบขับขี่ครบ 3 ปีก็จะได้เป็นผู้ขับขี่ใบขับขี่ที่ปกติมีคะแนน 12 คะแนนเต็มค่ะ แล้วก็เรื่องที่ 3 มาดามตรงก็ได้รับรถมินิแล้วคือป๊าป๊าเขาซื้อให้เป็นของขวัญที่เราดูแลป๊าปีคือครอบครัวเขาดีมาก เขาก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของเอมี่ คือตอนนี้เอมี่เขาได้เล่นบาสแล้วเขาก็ได้เล่นเก่งเขาปีที่ผ่านมาเนี่ย ปี 2522 เขาได้เป็นผู้เล่นดีเด่น แห่งทีมของเขาค่ะ และเขาก็ได้ที่2ของการ แข่งวนในแถบนี้ค่ะ ในแถบ เมืองของเขาเนี่ยค่ะ คือทีมของเขาได้ที่2นะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เอมี่เข้ามัธยม เรียนมัธยมนะคะ ได้เปลี่ยนโรงเรียนก็คือได้ไปเรียนเป็นมัธยมต้นแล้วค่ะ แล้วก็เรื่อง ที่เรารอมา3ปีก็คือ เรื่องที่เราได้กลับประเทศไทย แล้วเรากลับประเทศไทยเราก็มีความสุขมากๆที่เราได้ไปเยี่ยมญาตินะคะ ก็เป็นปีที่3คือปีนี้ที่ผ่านมาเราได้กลับประเทศไทย แล้วมาดามตรงได้กลับประเทศไทยก็ได้ไปเที่ยว แล้วก็ได้ไปทำตา เพราะตามาดามตรงมีปัญหา คือตามาดามตรงก็คือ มันหย่อนหนังตาตก ก็ไปทำก็ได้ตา2ชั้นมา <laughs> ก็เป็นตา2ชั้นมาด้วยเลย ก็คือทำทีเดียว เพราะว่าถ้าตัดออกอย่างเดียวมันก็ไม่มีผล มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เลยทำตัดออกแล้วทำตา2ชั้นมาเลยค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือป๊าป๊าเขาซื้อเปียโนใหม่ เป็นเปียโนหัวใจ เป็นเปียโนตัวใหญ่ เป็นของขวัญของเขา คือเขาชอบ เขาอยากเรียน จริงจัง ก็เขาก็ซื้อเปียโนตัวใหม่นะคะ แล้วก็ได้สิทธิ์ตัดแว่นนี่แหละค่ะ <laughs> ก็หลักๆก็ ประมาณนี้ มาดามตรงก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมาดามตรงได้ไปกลับประเทศไทย ก็ได้ไปซื้อที่ที่เป็นมรดกของคุณแม่ไว้ ได้เป็นโอนเป็นชื่อเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อย ก็ได้ที่มาเรียบร้อยแล้ว ได้ที่1แปลง มาดามตรงมีที่แล้ว <laughs> มี ค่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ แล้วก็ปีที่ผ่านมามาดามตรงก็ไม่ได้ทำงานอะไร มีหน้าที่แค่ทำสวน ก็อยู่บ้านก็ทำสวน ช่วงเทศกาลทำสวนก็ทำสวนกับเขา แล้วก็อยู่บ้านทำอาหารเป็นแม่บ้านธรรมดาก็ไม่ได้ทำอะไร ก็สรุปชีวิตเรื่องราวของครอบครัวเอมี่ที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสปี 2522 ก็คร่าวๆหลักๆก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วปีหน้าก็ว่ากันใหม่ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีเงินทอง เฮงๆปังๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ เอมี่เขาก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าไงคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Bonne année.
อันนี้ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษล่ะ
Happy New Year.
ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่